ชื่อเชียร์อายุ14
ชื่อแทนค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อวาวาค่ะ
ชื่อปาล์มค่ะ
ชื่อแพมมี่ค่ะ เรียนคอร์ส MUIDS
ก่อนมาเรียนกังวลพวกเขียน essay แล้วก็ grammar ค่ะ เพราะว่าจะแบบเก่งพูดกับฟังมากกว่าแต่ grammar กับ essay จะไม่ค่อยได้
น่าจะ Map Test ค่ะ
เป็น interview กับ reading ค่ะ เพราะว่าเรียนเป็นโรงเรียนไทยมาค่ะ
Grammar เพราะว่าที่โรงเรียนไม่ค่อยสอนค่ะ
เป็นคอร์สที่ดีค่ะ ก็เป็นแบบเตรียมความพร้อมแล้วก็สอนแบบเยอะมากค่ะเนื้อหาก็คือแน่นมากค่ะ
สอนเข้าใจง่ายมากแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเลยที่แบบไม่เคยรู้มาก่อน
คุณครูใจดีมากค่ะ เป็นกันเองแบบถามได้ทุกเรื่องเลย
พี่วาวาพี่โบอีใจดีมากค่ะ friendly
ประทับใจพี่วาวาค่ะ พี่วาวาสอนดีค่ะแบบว่า interview อะไรอย่างนี้ก็แบบ manage ได้ดีค่ะ ก็ขอบคุณพี่วาวาที่สอนคอร์สจนจบนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่มี trick ดีๆให้เยอะเลยค่ะ
ก็รู้สึกว่าพี่หวาสอนเข้าใจง่ายมากค่ะ
ไม่รู้จักค่ะ เพิ่งมารู้จักกันที่เรียน
ไม่รู้จัก
ก็ไม่รู้จัก
เพื่อนๆก็สนุกดีค่ะแบบว่าสนิทกันเร็วแล้วก็มีเพื่อนเยอะมากค่ะ
ได้เพื่อนใหม่ค่ะ
ได้เจอแบบหลายคน
ได้เข้าสังคมรู้จักคนใหม่ๆ
เพื่อนก็รู้สึกว่าเรียนรู้เรื่องมากเพราะทุกคนก็คือเงียบแต่เวลาตอบคำถามหรือว่าเล่นเกมอะไรอย่างนี้ก็คือสนุกกันมากๆเลยค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ9เต็ม10แล้วกันค่ะ
ตอนนี้คิดว่าพร้อมประมาณ8-9เต็ม10ค่ะ
ประมาณ 75%
อืมสักเท่าเพื่อนค่ะ
70
รอเจอกันอีกครั้งที่โรงเรียนนะคะ
เจอกันที่ MUIDS นะ
Good luck.